ครับสวัสดีพี่ป้านาไม่สอนน้ำมันไม่คนใครๆทุกคนนะครับวันนี้เพราะผมตั้มนะครับ unbox เสร็จไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่าก็มีการเปิดจองมีอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งตอนนี้อืมก็สิ้นเดือนนะครับก็เอาไปใช้งานจริงมานะครับค่อนข้างที่จะหนักหน่วงท่วงทันท่วงทีกันเลยทีเดียวก็ถือเป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่น่าใช้นะครับใน rate ราคานี้ถ้าคุณต้องการคุณสมบัติที่เป็นลักษณะเด่นที่เขาให้มาเนี่ยอย่างเช่นการสั่น โอ ไอ เอส เนี่ยผมว่าถ้าถามผมนะได้ใช้ไหมผมว่าได้ใช้ครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้งานวิดีโอเยอะมากๆแล้วไอ้กันสั่นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของงานวิดีโอค่อนข้างเยอะนะครับคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่จะช่วยให้ความ smooth วิดีโอเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจุดติเลยซะทีเดียวอ่ามันก็ยังมีอยู่นะครับเราเล่นมาเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันยังไม่ได้ว่ะตรงนี้มันยังขาดอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้อ่ะสำหรับใครที่กำลังจะซื้อนะครับก็ก็ดูรีวิวเราแล้วไปประกอบการตัดสินใจเอาสเปคเนี่ยปุ๊บเปิดมาก่อน <laughs> จำไม่ได้ <laughs> คะแนน AnTuTu ครับจัดไปที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ก็ถือว่าเยอะมากๆถ้าดูใน ranking เนี่ยทำไมโหลดนานอ่ะมาแล้วนี่อยู่ที่อันดับที่สามสิบแปดใน ranking นะครับทัดเทียมกับพวกเอ่อ Mate แปด พี เก้า อะไรประมาณนี้นะครับ พี เก้า plus อยู่ในละแวกนี้เลย Snap หกห้าสามเนี่ยแรงไม่แพ้ใครเลยทีเดียวถ้าเกิดเราไปดูใน detail ของคะแนนเนี่ยจะเห็นว่า ทรี ดี เนี่ยจะได้เยอะมาก CPU ก็ได้เยอะมากๆเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าในส่วนของ RAM เนี่ยผมว่ามันยังค่อนข้างที่จะยืนพื้นหกกิกไปหน่อยหนึ่งไม่ได้แบบแรงกว่าหกกิกทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับอืม info ชึบขึ้นมา Oppo R เก้า S Plus นะครับโมเดล ซี พี เอช หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง อ่าแล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง Marshmallow นะครับ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon หกห้าสอง เหรอมันควรจะเป็น หกห้าสาม นะแต่ในนี้มันขึ้น หกห้าสอง หกห้าสาม ก็คือพื้นฐานก็คือพวก หกห้าสองอะแหละแต่ว่าเอาไป modify ใหม่อะไรประมาณนี้มั้งต้องรอโปรแกรมมันอัปเดต จี พี ยู เป็น Adreno ห้าหนึ่งศูนย์ แรงมากนะเล่นเกมสบายๆ สไตล์มายุรากันเลยทีเดียวหน้าจอ Full HD ครับกล้องหลังเนี่ยสิบหกล้านพิกเซลมี โอ ไอ เอส กันสั่นอ่าแล้วก็ RAM หกกิกเหลือใช้งานสี่กิกกว่านะครับที่เราจะมารีวิววันนี้คือรีวิวจากความรู้สึกคนที่ใช้งานจริงๆคือผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะแทบไม่อ้างอิงเลขสเปคเลยพวกคะแนนอันตูตรงอันตูตู้เงี้ยถ้าพูดนะให้ง่ายๆก็คือมันก็คือคะแนนสอบแหละคือเด็กคะแนนสอบเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนี้จะทำงานเก่งเสมอไปนึกออกไหมมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่บ่งบอกว่าไอเด็กคนนี้เออมันจะเป็นวิศวกรที่ดีจะเป็นตำรวจที่ดีจะเป็นทหารที่ดีจะเป็นหมอที่ดีคือมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มากกว่าคะแนนเกรดสอบเออไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่เป็นแค่คะแนนเกรดสอบบอกได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองอย่าไปใส่ใจเยอะกับเรื่องคะแนนแต่ถ้าถามคะแนนมันเยอะไหมมันเยอะนะโอ้เกือบแสนนะหน้าจอไหมสวยสดงดงามอลามแต่แลตะลึงกันเลยทีเดียว feeling การ touch ดีแบบตัวท็อปครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนี่ยดูความว่องไวกระฉับกระเฉงของมันปึ๊บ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 คือไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้ว fingerprint ความไวมันดูจึ๊บโอ้ไวมากฮะอีกรอบหนึ่งแล้วกันจึ๊บโอ้โหเป็นไงจึ๊บ เอาง่ายว่าผมว่าตัวนี้น่าจะ fingerprint น่าจะไวสุดแล้วของ OPPO เท่าที่ผมเล่นมานะครับแล้วก็ปุ่มมันเนี่ยไม่ใช่แบบปุ่มที่กดได้นะเป็นปุ่มที่แบบว่าไม่ยุบอะขอบเนี่ยไม่ได้หนาเลยนะครับผมว่าขอบเนี่ยน่าจะบางแบบบางพอๆกับ เอฟ วัน เอส เอฟ วัน Plus เลยคือบางมากอะดูดิ อืม มุมมองการใช้งานครับแบบเต็มเหนียวคือหน้าจอดีมากสีเนี่ยเกลี่ยเนียนสบายตามีโหมดถนอมสายตาด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นโซเชียลกลางคงกลางคืนเนี่ยมันก็จะปรับให้มันเหลืองหน่อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูจอก่อนคือมันจะเนียนตามากอ่ะนี่ซูมเลยนะอืม เป็นไง จอดีมากครับแบบดีเลยอ่ะจอหกนิ้วที่แบบมีคุณภาพสัสๆเรื่องจอนี้ให้ผ่าน feeling การ touch ให้ผ่านสิบเต็มสิบนะครับเรื่องตรงนี้คือมันเหมาะกับคนที่เอาไว้เหมือนกับดูหนังเงี้ยผมว่าฟินมากเวลาเล่นเกมเหมือนกันแบบหน้าจอมันใหญ่แล้ว feeling การ touch มันดีอ่ะเล่นโซเชียลมันดูรูปดูคลิปดูอะไรเงี้ยแบบโอ้ยมีความสุขครับถ้าเกิดใครที่ชอบจอใหญ่นะเซนเซอร์ให้มาครบนะไอที่หลักๆที่จำเป็นต้องใช้พวก accelerometer อย่างเงี้ยอืมเห็นไหมคุณภาพเซนเซอร์ไม่ได้ดีทุกตัวนะผม test แล้วพวก light sensor เนี่ยโอเคอยู่ light sensor ละเอียดมากเซนเซอร์เนี่ยเราดูยังไงอ่าไปโหลดแอปนี้มาครับถ้าเกิดจะ test เซนเซอร์นะมันชื่อแอป Sensor Box ผมใช้ test ประจำเลยแอปนี้คือมันมันมีรูปให้เห็นนะชัดๆความจริงมีหลายแอปนะแต่ว่าบางแอปเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแค่เลขมันจะเป็นเอ่อเป็นกราฟอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบ ชึบชึบอ่าโอเคแล้วที่ผมบอกว่าเซนเซอร์ไม่ได้ดีทุกตัวเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าใน rate ราคาเนี้ยเซนเซอร์ gyro เงี้ยมันดีกว่านี้นะครับใน rate ราคานี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานทั่วไปมันเพียงพอไหมมันเพียงพอแต่ตัวอื่นเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเข็มทิศอ่าเดี๋ยวจะมา test เข็มทิศกันเข็มทิศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงนะนี่นี่ส่วนตัวผมผมลองเอาไปขับด้านนอกแล้วรู้สึกว่าเข็มทิศมันจะช้าๆไปหน่อยนึงอ่าหลายคนที่ใช้งานนำทางแล้วพึ่งพาเข็มทิศเป็นหลักอย่างเช่นคนที่เดินป่าเดินเขาดำเนาไพรอะไรเงี้ยมันจะช้าไปนิดนึง คือมันถามว่านำทางได้ไหมนำทางได้ครับแต่ว่าคืออยากให้ rate ราคาเนี้ยอยากให้เข็มทิศมันดีกว่านี้เดี๋ยวให้ดูเข็มทิศมันดียังไงอ่าไอไออันดีๆเนี่ยมันจะว่องไวอย่างนี้คือผมเป็นคนซีเรียสเรื่องเข็มทิศนะคนอื่นไม่รู้แต่ผมซีเรียสผมเรียนสายโยธาครับมันต้องจำเป็นต้องใช้เข็มทิศค่อนข้างเยอะอืมเนี่ยเวลาไปเซอร์วง survey เงี้ยผมจะชอบมือถือที่มันเอ่อเข็มทิศมันพึ่งพาได้อะแต่อย่างอื่นโอเคนะเซนเซอร์อื่นแค่เข็มทิศกับ gyro ที่มันดูจะช้าๆหน่อยหนึ่งอย่างอื่นโอเคเลยอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะอืมชึบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวหาว่าเราเอี้ยม ปิดชึบ อ่าโอเค เปิดใหม่เปิดใหม่ชึบ เปิดแอปชึบ ปึ๊บฟุบ ฟุบอ่ามาแล้วชึบอ้าว เห็นไหมคือไวมากครับไวมากเอ่อ จี พี เอส เนี่ยจับได้ค่อนข้างเยอะแล้วไวที่มาก่อนเพื่อนเลยก็จะเป็น จี พี เอส ของอเมริกานะครับแล้วก็ จี พี เอส ของพวก GLONASS พวกอะไรเนี่ยก็จะตามมาทีหลังเบยตู้อะไรก็มานะครับใช้นำทางทั่วไปที่ไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องเข็มทิศมากๆเนี่ยไอเนี่ยดีมากๆเลยโซเชียลมีเดียเนี่ยแรมหกกิก Snap หกห้าสามแต่ที่ลองเล่นมาเนี่ยมันก็ลื่นนะครับลื่นอ่ะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์ไปชืบชืบ ชืบ ชืบเห็นไหม ไม่มีหน่วงนะครับแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดไม่ delay โอ้โห <laughs> อ่ะเก็บไปดูรูปภาพปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคลื่นไหล SpokeDark สลิปริบริวดูไลฟ์ดูไลฟ์ครับโอ้ยพี่หาวไลฟ์ครับ
ไม่เอาแล้วกันนะครับ
เห็นไหม
จะถ่ายให้ได้แบบนี้เอ่อ
ผมล็อกซะ
ต้องใช้เลนส์อะไรของโอลิมปัสครับอ่ะพอมีใครรู้ไหม
ปุ๊บอ่า
อันไหนนะครับ
เป็นไง
เลนส์ ยี่ห้าไม่ใช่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 
เป็นไงแบบโอ้โหแบบสบายเวลาดูไลฟ์ดูอะไรเงี้ยมันไม่มีอาการหน่วงหน่วงกระตุกกระตักกระตุกกระติกกระตักกันเลยทีเดียวเปิดไอจงไอจีสิชึบชึบชึบ ชึบลื่นไหมลื่นนะ อะไรเนี่ย อ๋อมีคนมาติดตามอ่าอันนี้ ไอ จี เกาเองนะเจ๊ก็อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายโดย Oppo R9s Plus นะครับไปกินอาหารมาถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคใช้งานใช้การเรื่องกล้องถ่ายรูปเนี่ยสบายเลยนะครับกดสลับไป Messenger ดูโหมันเปิดมาไวมากอะ เคลียร์ซะ อ่ามันต้องเคลียร์อย่างงี้ โอเคนะ one two go ชึบ มาเลย one two go ชึบ มาเลยโอ้โหจะไวไปไหนเปิดชึบมาเลย โอ้โห ถึงกับหนาวกันเลยทีเดียวณจุดๆนี้นะครับชึบ ก็โซเชียลมีเดียเนี่ยสบายๆ สไตล์มยุรานะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละมาดู Channel Boy Band กันนะเจ๊รีวิวตัวใหม่ออกแล้วนะฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe Channel Boy Band ไว้ด้วยนะครับแสน sub แล้วขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะมันจะมาได้ไกลขนาดนี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนมากด้วยครับเราดู
มากันเลยทีเดียว หน้าจอครับเปิดมา ยูไอ
ปึ๊บ
เขาเนี่ยสวยมาก หน้าจอ เอช ดี แต่ว่าเดี๋ยวซูมให้ดูเลยว่าไอ้เชี่ย เอช ดี บ้าอะไรคมขนาดนี้ บ้าไปแล้ว นี่คมจริงสีสวยด้วยครับ
ปรับความละเอียดชึบ
เร่งความสว่างเนี่ยโอ้โห
ได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ
แม่เจ้า เอาไปออกแดดได้สบายอ่ะ เอาจริงๆนะ ผมว่าอารมณ์ประมาณจอ Super AMOLED นะ ประมาณนั้นเลย จอสวยอ่ะผมว่าคุณต้องชอบ
ชึบ
เอาจริงๆเลย คือไม่บอกมาก่อนว่าเป็นหน้าจอเอชดีเนี่ย
ลำโพงเสียงดีมากครับมีมิติแล้วก็คือสมกับราคาลำโพงแบบไม่ได้กะโหลกกะลากะหลงบงนะอืม
ผมว่ามีหลงกันมากจอคมจริงๆชอบให้ผ่านเรื่องจอ ยูไอก็สวยงามและแลตะลึง กล้องนี้ไม่ต้องสืบ โอ้โห คืองี้ ใครที่มีกล้องเซลฟี่อยู่นะครับ
เนี่ย
เตรียมขายได้เลย พูดงี้ดีกว่า <laughs> ไม่ขนาดนั้น
โอเค คือด้วยความที่จอมันใหญ่อะเวลาเราดูหนังดู YouTube ดูไลฟ์ใน Facebook เนี่ยมันมันรู้สึกโอเคนะ รู้สึกแบบเออชีวิตเราง่ายขึ้นมีความสุขมากขึ้นน่ะอืมคือใครจะซื้อไปดูหนังนะผมแนะนำเลย จอมันเนียนแล้ว panel จอมันดีมากครับอืมมันไม่ใช่แบบจอกากๆรุ่นราคาต่ำๆอ่ะมันเป็นอีกเกรดหนึ่งเป็น Full เอช ดี อีกเกรดหนึ่งถามว่าเอาไปฟังเพลงเนี่ยโอเคไหมโอเคนะลำโพงมันดีมากๆนะครับอืม ไปดู แบบมีมิติอ่ะอืมลำโพงมันมีมิติแค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวบรรยายแล้วกันบรรยายแล้วกันลำโพงมันมีมิติมากครับแล้วก็ในเรทราคานี้นะผมว่าไม่อายใครไอเรื่องชิปทงชิปเสียงเนี่ยผมหาข้อมูลแล้วนะคือมันมันก็ไม่เห็นจะอวยอะไรกันมาไม่ได้แบบชูโรงในเรื่องตรงนี้แต่ว่าฟังเพลงเพราะไหมเพราะมากครับถ้าเกิดฟังจากลำโพงความดังเนี่ยโอ้โหแบบกระจุยกระจายกระเจียวกระเจ้านะอืม เออเสียงจากหูฟังเนี่ยผมว่าเสียงกลางมันน้อยไปหน่อยนะคือไปปรับ Equalizer ได้แหละเนี่ยไปเปิด ดี ที เอส นะครับแล้วก็ไปปรับ Equalizer มาเดี๋ยวเรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมทำ part แยกให้เพราะว่าชูจุดเด่นในเรื่องนี้ผมก็เลยทุกโหมดมีโหมดอะไรบ้างสถานการณ์ยังไงแสงเป็นยังไงอะฮะที่มืดที่สว่างทดสอบกันสั่นทุกอย่างเลยนะครับแยกไปอีก part หนึ่งเพราะมันจะยาวมากๆอ่าก็ไปเริ่มอัดบ้างแล้วนะครับนอกสถานที่ก็ใครที่ตัดสินใจจะซื้อเพราะเรื่องกล้องเนี่ยผมแนะนำนะให้รออีกนิดนึงรอคลิปคลิป test กล้องเสร็จก่อนผมอยาก test ให้มันแบบว่าละเอียดมากที่สุดที่ทำได้อะเออจากที่ลองเล่นมาขนาดยังไม่ครบนะผมก็เจอข้อดีมากๆแล้วก็ข้อเสียที่ที่น่าจะพิจารณาพอสมควรอยู่เหมือนกันอ่าก็รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงคือเราอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดอ่ะเออขอขอหน่อยนะขอหน่อยอีกคลิปนึงแยกไปนะครับเรื่องกล้องโดยเฉพาะเลยต่อมาเรื่องเกมครับ Snap หกห้าสามนะก็เล่นเกมได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ คือแรมมันหกกิกอะมันจะ multitask แอปไว้แบบค่อนข้างเยอะมากครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง test เกมกันนะครับเกมนี้น่าเล่นมากเดี๋ยวออกไปบอกชื่อเกมก่อนชื่อว่า Asphalt Extreme เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับเป็น Asphalt แหละ Asphalt แปด ที่เราเล่นกันแต่ว่ามันมัน adapt อีกทีนึงอ่ะเป็นแบบแข่งแบบ Extreme Extreme หน่อยสนุกมากครับสนุกมากไปแข่งแบบลุยๆกันที่ราบแห้งผาก <laughs> ว้าวลำโพงเสียงดังมาก ปิดก่อนเดี๋ยวข้างห้องมาเตะอ่าปัง ปั๊บชนแม่งโอ้โหมีรถรถนี่ด้วยเหมือนรถขนแบบขนแร่นะมีปิกอัพก็ไม่มีขี่ <laughs> โอ้คนดีพี่ไม่เคยระแวงมาก่อนอ๋อเพลงคนใต้นะ ผมคนใต้นะครับ ใต้สะดือแฮะโอ้ยผู้ใดส้น คนใต้ชัดๆเห็นไหม <laughs> เอ้ย โอ้โหมันมันเอาปิกอัพมาสู้กับเราอ่ะใช่แม่งขี้โกงเว้ยเบียดมันเบียดมันป๊บ โอ้ยชนอือหือ เนี่ยคือด่านมันจะมันกว่ากว่าแอสฟัลทั่วไปเพราะว่ามันมีนู่นนี่นั่นให้เราแบบ เลาะเลี้ยวเคี้ยวคดกันเยอะมากครับเอ้ยไปทางไหนดี โอ้ยตายแล้ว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 โอ้ยตายแล้วชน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  โอ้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  โอ้โอ้ไผ่ไผ่โอ้โอ้โอ้ โอ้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 พอมึง เอ้ยเอ้ยอยู่ดูหน้าได้จ้า โอ้โหที่หนึ่งครับที่หนึ่งในใจคุณเบอร์ดี้กันเลยทีเดียว <laughs> โอเคลื่นครับลื่นลื่นลื่น Asphalt Extreme เป็นเกมที่มันมากๆนะลองไปโหลดมาเล่นดูถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นแนวเกมแบบเกมแข่งรถอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกอีกขั้นหนึ่งเลยของเกมแข่งรถทั่วไปคือเกมแข่งรถทั่วไปมันจะเป็นปกติก็จะอยู่ในวงของพวกในเมืองไอโตเกียวดริฟต์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ <laughs> มัน adapt ไปอ่ะโอ้โหมันไปแข่งตามป่าตามเขากันเลยทีเดียวไม่รีแอปนะเปิดไว้ไม่รีเลยดูอ่ะอ่ะอ่ะดู นี่ มันยังอยู่เลยโอ้โหนี่นี่ลอง multitask นิดหน่อยนะคือแรมหกกิกอะมัน ผมว่าไม่ต้องลองอะไรแล้วแหละเนี่ยมันแบบไม่ต้องรีแอปเลยนะครับแทบจะไม่ต้องรีแอปเลยคือมันเหลือเยอะมากแบบใช้ไปเลยใช้ไปเลย ไม่ต้องรีใช้ไปเลยอีกเกมหนึ่งแล้วกันอะ อาร์ วี อาร์ วี ฮิตกันฮิตกันช่วงนี้เปิดมาเซ อาร์ วี เนี่ยมันจะล็อก frame rate นะครับเหลือประมาณ สามสิบ frame rate อะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เอาไม่เป็นไร test ให้ดูกันนะครับคือยังไงก็ลื่นอยู่แล้วอะถ้าไม่ลื่นนี่มาตีหัวผมที่บ้านได้เลย อ๋อยกเว้นยกเว้นเน็ตกากไม่เอานะเปิดมาเปิดมา อันนี้เล่นผ่าน Wi-Fi นะครับคือเล่นเล่นผ่านอะไรก็ได้ให้เน็ตมันดีอ่ะมันก็ลื่นหมดแหละเกมเนี้ยมันไม่ได้อะไรมากมายหรอกเจ๊แพมโหดนะเกมนี้ add ไป fight กับเจ๊ก็ได้เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่าของผมนะครับคุณภาพ สูงสุดเลยนะครับแล้วก็ผมเปิดเอ่อผมเปิด frame rate ไว้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชึบอ่าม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 า frame rate เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเปิดให้มันนับ frame rate นะมันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ สามสิบ frame rate อ่ะอืมซึ่งจากที่ลองเล่นมานะแบบเปิดไอ้นี่แล้วนะเปิดเสียงเปิดอะไรด้วย frame rate มันก็อยู่เต็มเต็มอ่ะสามสิบไม่ค่อยลดเลยเล่นเกม อาร์ วี สบายๆสไตล์มิยุลาครับลื่นปืดลื่นปืดเกมนี้เนี่ยผมเล่นมานานมากแล้วนะผมเล่นตั้งแต่เกมมันออกมาใหม่ๆเลยนะครับแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเพิ่งมาฮิตกัน <laughs> แต่กี้ลืมกดโมเตโมเพลินอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เล่นนะก็ไปโหลดมาเล่นมันจะเป็นเกม MOBA MOBA mobile เหมือนเกม HoN Dota ทู อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น LOL นี่คือแนวเดียวกันเลยแต่ว่าเกมมันจะจบไวกว่าแค่นั้นเองเพราะว่าหนึ่งเลยของมันออกง่ายอ่าสองก็คือรูปแบบเกมมันไวนะครับมันปั้วปะปั้วปะก็จบแล้วแวนเฮลซิงคนฮิตเล่นกันเยอะมากไม่รู้เป็นไรน่าจะเป็นตัวฟรีเฮียนี่ชื่อทานทาน <laughs> ทานทานนี่ frame rate ด้านบนนะครับ frame rate ด้านบนเฮ้ย สาวๆทักมาเบื่อจริงอย่าขี้เล <laughs> เปล่าแม่ค้าขายครีมทั้งนั้นแหละ add มาเลนล่างไม่มีใครเลยเว้ยถามจริงเลนล่างไม่มีใครเลยเงาเหลือเกินโอ้โหพูดปุ๊บมาเลยเว้ยกลับกลับกลับเพื่อนกลับมึงจะอยู่ทำไมกลับดิเพื่อนเพื่อนไปบวกในนี้ได้ไงอ่ะเพื่อน เพื่อนบ้าหรือเปล่าคือมันเล่นยากนะคือดูดูจอไปด้วยดูดูหน้าจอนี่ดูหน้าจอกล้องด้วยแม่งแบบหลายหน้าที่อย่างเลยอะไรอะไรอีหนูอะไรอีไลอะไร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 เอาหรอเอาหรอตันแล้ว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  อะไร อะไรอะไรอะไรจะไฟเหรอจะไฟเหรอไม่ดูรุ่นเลยไม่ดูรุ่นเลย อ่าเปิด ulti เปิด ulti นี่ได้เราฮะได้เรา แหมเบื่อจริงอ่าเพลินเลยเพลินเลยกะจะ test รีวิวซะหน่อยไม่ต้อง test อย่างอื่นแล้ว เพลินเพลินเก warp กลับก่อน warp กลับก่อนประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเล่นเกมก็สบายๆสไตล์มยุราเกมที่ผมโหลดมาเนี่ยเล่นได้ลื่นทุกเกมเลย อาร์ โอ วี Seven Knights นะครับอ่ะเปิด Seven Knights อีกเกมแล้วกันเพื่อใครที่ยังเล่นอยู่ <laughs> คือมันเก่ามากเลยนะ Seven Knights เนี่ยเผื่อยังมีคนเล่นอยู่อ่ะอ่ะเปิดให้เปิดให้เกมนี้ผมไม่เล่นนะเอาสารภาพเลยว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เออบางทีเวลาเรา test เกมเนี่ยหลายๆคนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ Seven Knights เล่นได้หรือเปล่าเราก็งงเอา Seven Knights อะไรวะเออโหลดมาซะเป็นเกมอีกเกมนึงที่คนไทยฮิตเล่นนะแต่ผมไม่ฮิต ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่เก็บวงเก็บเวลอย่างเงี้ยไม่ใช่แนวมันจะเป็นแนวแบบบูบูแมนแมนเตะบอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ซื้อไม่มีตังค์เว้ย อ่ะเข้าประจนภัยคือเล่นทุกครั้งที่ test มือถือแค่นั้นเอง <laughs> มันก็เลยอยู่แค่นี้นะครับไอ้ที่ผมจัดนักดาบไว้ด้านหน้าแล้วก็คิวไว้ด้านหลังปืนนี่ยิงแรงนะแต่แม่งตายง่ายสัสมดตดใส่ก็ตายแล้วมั้งไม่รู้นะไม่รู้ไม่เคยเล่นนะครับไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังๆนะแค่เอาไว้ test เฉยๆเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่น <laughs> คือคือมันตั้ง auto ได้เห็นไหมให้มันเล่น auto นี่แหละ <laughs> ดูเป็นคนขี้เกียจจังเลยวะนี่โอ้โหดูปืนดินี่ปืนเวลน้อยกว่าชาวบ้านแต่ยิงแรงมากยิงแรงจนนักดาบนี่อายกันเลยทีเดียวโอเคก็เล่นได้ลื่นครับปรับเอฟเฟกต์สูงปี๊ดเหมือนเดิมนะจ๊ะเอ่ออะไรอีกเอ่ยก็คงประมาณนี้นะครับก็คงประมาณนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆแบต สี่พัน มิลลิแอมนะแต่ว่าเขามี fast charge ยี่สิบ วัตต์ก็เลยไวมากไวแบบไวจนร้องขอชีวิตอะแบต สี่พัน คุณคิดดูดิชาร์จชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนิดนึงส่วนตัวนะถือว่าไวนะครับถือว่าไวใครที่เอ่อเหมือนผมเนี้ยไม่ชอบชาร์จแบตมือถือตอนกลางคืนไม่รู้เป็นอะไรนะก็ตื่นมาก็เสียบชาร์จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ออกไปเลยรีบออกจากบ้านนะชาร์จสักครึ่งชั่วโมงก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะครับสบายๆแบตมันอึดมากนี่ดูดิ test มาตั้งนานแล้วดูดูดูให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตโอ้โหอึดมากครับอึดแบบอึดจนร้องขอชีวิตอ่ะเออก็วันหนึ่งสบายๆนะครับใช้งานเหลือๆสองวันยังสบายเลยความร้อนมีไหมมีครับความร้อนมีนะเวลาเราเล่นเกมเงี้ยมันจะร้อนกว่า Snap หกสองห้า Snap หกห้าศูนย์จนรู้สึกได้แต่เทียบกับ Snap ที่ร้อนๆอย่าง Snap แปดหนึ่งศูนย์เงี้ยไอ้นี่เย็นไปเลย <laughs> อย่างหนึ่งก็คือที่อยากจะ spoil ก่อนที่จะไป test เต็มๆกันคลิปหน้าก็คืองานกล้องวิดีโอถ้าเกิดคุณถ่ายกลางคืนเงี้ย frame rate จะไม่ค่อยลื่นนะครับนี่คือเรื่องจริงที่ test มาแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบอย่างอื่นถ้าเกิดกลางวันมีแสงเงี้ยมันถ่าย โฟร์ เค ได้ไงประเด็นแล้วมันมา crop เป็น Full HD เงี้ยความละเอียดมันก็แบบไม่ลดมากถ่ายกลางวันดีมากนะอืมกล้องหน้ากล้องหลังเลยเดี๋ยวรอรีวิวเต็มกล้องเร็วๆนี้นะครับกำลัง test กลางวันกลางคืน test stabilize เยอะจนแบบต้องทำคลิปแยกคิดดูแล้วกันไม่อยากให้มันเสียของอ่ะเพราะว่ามันเน้นกล้องก็เลยอ่ะแยกไปเลยอีกคลิปหนึ่ง กินไอติมวอลไหม <laughs> โอเคสรุปจุดเด่นสเปคกับราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลนะบางแบรนด์เงี้ยสเปคกับราคามันมันไปด้วยกันไม่ค่อยได้อะมันก็ก็ต้องพูดนะครับก็ต้องพูดว่าสเปคกับราคามันน่าจะพิจารณาว่ะแต่ราคาเนี้ยคุณได้ Snap หกห้าสามเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็น Snap Series แปดร้อย Series แปดร้อยน่ะ Snap หกห้าสามก็ไม่ได้น้อยหน้านะเอาจริงๆมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละโซเชียลลื่นแบตอึดจอใหญ่เงี้ยมัน <laughs> มันก็คือสิ่งที่มันควรจะมีใน rate ราคานี้แล้ววะหน้าจอหกนิ้ว Full HD หน้าจอใหญ่ดูหนังสบายๆสไตล์มยุราโซเชียลลื่นเกมลื่นอ่ะฮะฟังเพลงเพราะนะถึงแม้ว่าเสียงกลางมันจะไม่ค่อยมีไปหน่อยในหูฟังใน part หูฟังนะแต่ว่าลำโพงที่ให้มาเนี่ยเบสกลางแหลมครบตึมดังด้วยนะครับจุดพิจารณานะครับนี่ต้องพูดกันเลยคืออย่างแรกก็คืองานวิดีโอตอนกลางคืนมันจะหน่วงๆหน่อยมันจะมีความหน่วงๆหน่อย เออวัยรุ่นเขาฮิตกันหน่วงๆหน่อยอะไรไม่รู้ช่วงนี้อ่ามันไม่ตะมุตะมิตะมะก็นั่นแหละครับงานวิดีโอกลางคืนจะหน่วงๆหน่อยซึ่งหน่วงยังไงรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยว part รีวิวกล้องโดยเฉพาะเนี่ยจะออกมาเร็วๆนี้อุณหภูมิที่มันเวลาเล่นเกมเนี่ยถามว่าร้อนไหมร้อนครับร้อนแล้วมันมาไวด้วยคือเข้าใจว่าก็คือพื้นฐานก็คือ Snap หกห้าสองนั่นแหละแล้วก็มาเพิ่ม clock speed มันก็เลยแรงแต่มันแลกมาด้วยความร้อนที่มันมาไวกว่า Snap หกห้าสอง Snap หกห้าศูนย์ แล้วก็ Snap หกสองห้า ลองพิจารณาดูว่าแลกมาแล้วมันคุ้มไหมแต่ถามผมนะผมว่าคุ้มคือมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนน่าเกลียดเหมือน Snap แปดหนึ่งศูนย์อะแต่มันก็มันก็ต้องพูดว่ามันร้อนเพราะว่าเราเล่นแล้วมันร้อนจริงเราก็พูดนะครับไม่เราไม่ได้กักนะไม่ได้ว่าเอ้ย อุ่นไม่อะผมตรงๆเลยร้อนคือร้อนจบนะครับแค่นี้แหละเซ็นเซอร์บางตัวเงี้ยอย่างเข็มทิศมัน <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมันช้าๆหน่อยแต่ จี พี เอส มันไวอ่ะเออมัน <laughs> ทำไมไม่มาด้วยกันวะเออแล้วก็เซ็นเซอร์ gyro เงี้ยมันมันช้าๆหน่อยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ gyro เลยก็ผ่านเลยไม่จำเป็นคือมันมีแต่มันช้าซึ่ง rate ราคาเนี้ยมันควรจะไวกว่านี้นะเซ็นเซอร์ gyro อย่างอื่นพวกเซ็นเซอร์อื่นมันก็ตามราคาครับดีมากๆเลยโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Oppo R9s Plus ถ้าเกิดแล้วดูแล้วชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe Channel ไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับถ้าตอบได้ก็จะตอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ test อะไรเพิ่มเติมเงี้ยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะยกไปไว้เลยในคลิปของ part กล้องนะครับก็จะเสริมไว้ต่อท้ายนิดนึงนะครับโอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวถ้าดูแล้วชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe Channel Boy Band กันด้วยอ่าแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามใน Facebook GU ZAP นะครับเพจ GU ZAP เป็นเพจใหม่ซึ่งเราตอนนี้มีสามเพจแล้วนะเพจแรกก็คือเพจแก้ปัญหาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเป็นเพจที่สร้างอันแรกเลยนะครับเอาไว้ตอบปัญหาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนใครมือถือเสียเป็นอะไรอย่างนี้อย่างนั้นก็ไปถามได้เพจนั้นนะครับเพจที่สองก็คือเพจ เอส เอ็ม พี Media เป็นเพจกึ่งตอบคำถามกึ่งขายของนะครับแล้วก็เพจที่สามเป็นเพจที่ไม่ขายของเด็ดขาดเป็นเพจที่เอาไว้ community กันล้วนๆเลยให้เพื่อนๆไปคุยกันสนุกสนานไปถามว่าเอ้ยจะซื้อมือถือรุ่นนี้ดีไหมรุ่นนู้นดีไหมนะครับเพจนี้ search เข้าไปกูแซบนะครับตามชื่อ channel เราเลยก็ไปคุยกันได้นะครับเป็นพี่น้องเพื่อนผองลองรักกันนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้าแล้วเจอกันครับ